กลุ่มดูแลนักเรียนนักศึกษาขาดแคลนทุนทรัพย์ ได้จัดทอดผ้าป่าเพื่อสนับสนุนการเข้าร่วมการแสดงดนตรีระดับนานาชาติ Chiayi City International Band สองพันยี่สิบห้า ณ เมืองเจียอี้ สาธารณรัฐประชาชนจีน ไต้หวัน ของวงดุริยางค์เครื่องลม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ช่วงบ่ายวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดป่าธรรมโสพล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ได้จัดให้มีพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสนับสนุนการเข้าร่วมการแสดงดนตรีระดับนานาชาติ ของวงดุริยางค์เครื่องลม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จัดโดยกลุ่มผู้ดูแลนักเรียนนักศึกษาขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยมีพระภาวนาวชิรมงคลวิ เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมโสพล รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เป็นประธานอุปถัมภ์ฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยอาจารย์ภูธรภูมิทน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มยุรีรัตนเสริมพงศ์คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ พร้อมด้วยประชาชนและนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเข้าร่วมพิธี ด้วยวงดุริยางค์เครื่องลมของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมการแสดงดนตรีระดับนานาชาติ ในงาน Chiayi City International Band สองพันยี่สิบห้า ณ เมืองเจียอี้ สาธารณรัฐประชาชนจีน ไต้หวัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด สี่สิบสี่ คน ประกอบไปด้วยอาจารย์ผู้ควบคุมจำนวน สี่ คน และนักศึกษาจำนวน สี่สิบ คน การเข้าร่วมครั้งนี้ วงดุริยางค์เครื่องลม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้รับการสนับสนุนค่าที่พัก ค่าอาหาร และค่าเดินทาง ภายในไต้หวันจากผู้จัดงาน แต่จะต้องรับผิดชอบค่าตั๋วเครื่องบิน และค่าใช้จ่ายอื่นๆ รวมเป็นเงินประมาณ ห้าแสน บาท เพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์ทางดนตรีในระดับนานาชาติให้แก่นักศึกษา และแบ่งเบาภาระของมหาวิทยาลัย จึงได้จัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษาขึ้น ในการสมทบทุนค่าเดินทางและค่าใช้จ่ายอื่นๆ ให้แก่นักศึกษาวงดุริยางค์เครื่องลม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในการเข้าร่วมแสดงดนตรีระดับนานาชาติ Chiayi City International Band สองพันยี่สิบห้า เพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของเยาวชนดนตรีจังหวัดลพบุรี ให้มีประสบการณ์ในระดับนานาชาติ เป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี ให้เป็นที่รู้จักระดับนานาชาติ และนำมาสู่ความภาคภูมิใจร่วมกัน จึงได้บอกบุญมายังผู้มีจิตศรัทธาเพื่อร่วมบริจาค โดยได้ยอดผ้าป่าเพื่อสนับสนุนการเข้าร่วมการแสดงดนตรีระดับนานาชาติของวงดุริยางค์เครื่องลม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจำนวน หนึ่งแสนสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ